สวัสดีจ้า มื้อนี้กะมาพบกับอ้อนน้อย Channel อีกแล้วนะคะ มื้อนี้กะพามานาคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้มาลงเตาถ่าน มาเรียงไม้ใส่เตา หลังจากที่เฮาขวดเตาออกไปแล้ว เก็บถ่านออกไปแล้ว เฮากะมาลงเตาใหม่อีก มื้อนี้อ้อนจะพาไปเบิ่งวิธีการเรียงไม้ลงเตาเผาถ่านเด้อค่ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า รีวิวเถียงนาน้อย เถียงนาน้อยคอยฮัก กับบรรยากาศเช้าๆ หมอกตก อีตาเว็นกำลังขึ้น มื้อนี้กะมากับพ่อคือเก่าเด้อจ้ะ อันนี้เป็นไม้ที่เฮาจะเอาลงเตา จ้า ไม้ที่จะเอาลงเตา อันนี้คุณพ่อเด้อค่ะ คุณพ่อกำลังจะตัดไม้เรียงลงเตา เรียงไปได้แล้วส่วนหนึ่ง นี่จ้า จะเอาเข้ามาเรียงในเตาแบบนี้ เรียงให้แน่นๆ บรรจุฟืนให้ได้หลายๆ เวลาเผาถ่านออกมาแล้ว เฮาก็จะได้ถ่านหลาย ถ้าเฮาเรียงแน่นเรียงดี เผาแต่ละเตาเนี่ย ก็จะได้หลายจ้ะ ก็จะได้ 20 ถึง 30 สอบขึ้นนะคะ คุณพ่อเป็นคนจัดเรียงไม้ หลังจากที่เฮาเอาไม้เข้าไปเรียงในเตาแล้ว ก็มาปิดปากเตาแบบนี้เด้อจ้า เอาฝาเตาอันเก่า ปิดปากเตา แล้วก็สิผสมขี้ดินตม หรือขี้โคลน มาโอบปากเตาอีกทีหนึ่งเด้อค่ะ การเผาถ่านนี่กะ กว่าจะได้ถ่านมาแต่ละก้อนนี่ก็ยาก ยากหลายเติบอยู่เด้อค่ะ ไปตัดไม้ ขนไม้มา มาเรียงไม้เข้าเตา เผาแล้วเป็นถ่านก็มาเก็บออกใส่กระสอบ ใส่กระสอบแล้ว บรรจุภัณฑ์แล้วก็เอาไปขาย กว่าจะได้แต่ละกระสอบนี่ก็ลำบาก เฮ็ดยากอยู่เด้อค่ะถ่าน บางคนอาจจะว่าเฮ็ดง่าย แล้วก็ใช้เวลาโดน เวลาในการเผาเตา จุดเตา ต้องออกมาเบิ่ง อันนี้เป็นบ่อขี้ตม ที่จะเอาขี้ตมไปโปะปากเตาเด้อจ้า อันนี้เป็นไว้ถ้าดังไฟ จุดให้ไหม้ในเตาไหม้ แล้วก็ออกมาเป็นถ่าน แล้วก็จะไปผสมขี้ตมมาโอบ พ่อจะเอาใส่คู่ใด <laughs> คู่ปูนบ่ได้เอามาบ่ บ่อยู่เฮือนพุ้น ขุดผสมดินโพนแบบนี้เด้อจ้ะ ค่อยเอาไปแปะติดหน้าเตา วิธีของพ่อเฮ็ดก็เป็นวิธีโบราณ เฮ็ดแบบนี้เป็นประจำ แต่ว่าวิธีของคนอื่นหรือว่าช่องอื่นเฮ็ดก็มีหลายแบบเนาะค่ะ แล้วแต่ถนัด ไผถนัดมัน ว่าไผเคยเฮ็ดแบบใด หลังจากที่เราได้ขี้ตมหรือขี้โคลนผสมกับเฟือง แล้วก็ค่อยเอามาโอบปิดปากเตาเด้อจ้า ปิดบ่ให้เตารั่ว ถ่านจะได้กล้าดี ไฟจะได้ติดดี ถ่านที่ได้ออกมาก็งาม ใช้งาน เกินคุณภาพ ใช้งานแบบคุณภาพเลิศล้ำเลยค่ะ ล้ำเลิศเลิศล้ำ กว่าจะเผาถ่านได้แต่ละเตา วิธีการเฮ็ดก็ยากอยู่เนาะค่ะ ยากแล้วก็เมื่อย ใช้เวลาเป็นมื้อๆ ในการลงเตา ในการเรียงไม้ กว่าจะเฮ็ดแล้ว พอเราปิดปากเตาแล้ว เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะไปจุดไฟกันเลยค่ะ